ยินดีต้อนรับสู่ TURBO CAR และวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับสิ่งที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในโลกยานยนต์ นั่นก็คือ JAC ปี 2025 เมื่อพูดถึง JAC หลายคนอาจนึกถึงแบรนด์ที่ค่อยๆ เติบโตขึ้นอย่างมั่นคงผลิตรถที่ผสมผสานความคุ้มค่านวัตกรรมและความทนทานและรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2025 นี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาก้าวไกลมาถึงไหน ภาพลักษณ์แรกที่ได้เห็นก็บอกชัดว่านี่ไม่ใช่ JAC แบบเดิมอีกต่อไปดีไซน์ได้รับการยกระดับครั้งใหญ่ให้ดูดุดัน ล้ำสมัยและสอดคล้องกับมาตรฐานระดับโลก ไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่ต่อเนื่องเข้ากับกระจังหน้า เส้นสายตัวถังที่คมชัดและสัดส่วนรถที่บึกบึนทำให้โดดเด่นทุกเส้นทาง ขุมพลังของ JAC ปี 2025 มีให้เลือกหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่ประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์เทอร์โบที่ให้กำลังเร้าใจ หรือเวอร์ชั่นขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่สะท้อนความมุ่งมั่นของ JAC ต่อการเดินทางที่สะอาดยิ่งขึ้น รุ่นไฟฟ้ามาพร้อมแบตเตอรี่ที่ให้ระยะทางวิ่งแข่งขันได้ ระบบชาร์จเร็วและการจัดการความร้อนขั้นสูงที่ช่วยให้ใช้งานได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพอากาศ การขับขี่จึงให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือเดินทางไกลบนทางหลวง ห้องโดยสารของ JAC ปี 2025 ก็ถูกยกระดับขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบกับบรรยากาศที่กว้างขวางทันสมัยและหรูหรา วัสดุสัมผัสนุ่มการตกแต่งที่ประณีตและการจัดวางปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่ายช่วยสร้างบรรยากาศระดับพรีเมียม แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดกว้างแสดงข้อมูลการเดินทาง ความบันเทิงและการนำทางอย่างคมชัดระบบอินโฟเทนเมนต์เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น รองรับคำสั่งเสียงและยังอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA ได้ตลอดเวลาเบาะนั่งที่นุ่มสบายพื้นที่วางขากว้างขวางและพื้นที่เก็บของที่ชาญฉลาดทำให้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและนักเดินทางมืออาชีพ เรื่องความปลอดภัย JAC ปี 2025 ก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเสริมด้วยโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ถุงลมนิรภัยรอบคัน และเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ช่วยให้ทุกการเดินทางมั่นใจยิ่งขึ้น ความอเนกประสงค์ยังเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้าง การปรับเบาะที่ยืดหยุ่นหรือช่วงล่างที่ออกแบบมาให้ซับแรงสะเทือนได้ดีแต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ รถรุ่นนี้สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพถนนหลากหลายได้อย่างสมดุล JAC ปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์หนึ่งคัน แต่คือคำประกาศถึงความก้าวหน้าและอนาคตของแบรนด์ ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยระบบขับเคลื่อนที่หลากหลายเทคโนโลยีทันสมัยและราคาที่แข่งขันได้ทำให้กลายเป็นคู่แข่งที่ท้าทายแบรนด์ชั้นนำระดับโลก และสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่ทันสมัย เชื่อถือได้และพร้อมสำหรับอนาคตรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด